ข้าวผัดปูกินกับไข่เจียวปูอันโด่งดังที่กำลังเป็นกระแส อยู่ในช่วงนี้ครับ มื้อนี้จะพามาเฮ็ดสองเมนูครับ กำลังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากเลยครับ ไข่เจียวปูมื้อนี้ ได้ยินเพิ่นเว้ากันว่า ไข่เจียวปูนี่ร้านดังเพิ่นเฮ็ดขายนี่ ชุดละ สี่พัน บาท ก็เลยอยากจะมาลองเฮ็ดเบิ่งแบบ รวบรัดเลยครับ ไข่เจียวปูนี่ผมเคยเฮ็ดไปเทื่อนึงแล้วล่ะครับ มื้อนี้จะพามาลองเฮ็ดอีกเทื่อนึงครับ เอาแบบรวบรัดหน่อยนึงครับ ถ้าใครสนใจขั้นตอนการเฮ็ด ไข่เจียวปูโดยละเอียดก็ลองไป เบิ่งในคลิปเก่าผมครับ มื้อนี้มาเฮ็ดแบบรวบรวบรัดหน่อยนึงครับ จะไปเน้นอยู่ที่ ข้าวผัดปูครับ เนื้อปูที่ใดผมได้มา มื้อนี้เป็นแบบเนื้ออกฉีกครับบ่ได้ได้มาสองขีดครับมื้อนี้ จะแบ่งใส่ไข่เจียวหนึ่งขีด เหลือขีดหนึ่งก็จะเอาไปเฮ็ดข้าวผัดปูครับ นี่ครับพอตีไข่เสร็จแล้ว เอาเนื้อปูลงบ่ต้องไปตีเลยครับ เอาลงทอดเลยครับ ขั้นตอนการเฮ็ดโดยละเอียด มีในคลิปเก่าเด้อครับเผื่อไผยังบ่เคยเฮ็ดไผสนใจจะ ลองเฮ็ดเบิ่งครับ ว่าเพิ่น คือขายได้ สี่พัน ต้นทุนกำไรอยู่เท่าใดเดี๋ยวจะมาเว้าให้ฟังครับ มื้อนี้เนื้อปูที่ผมได้มาสองขีดนี่ขีดละเจ็ดสิบบาทครับ สองขีดก็ร้อยสี่สิบ ไข่ไก่ที่ใส่ มื้อนี้ผมใส่ไปสี่ฟอง ไข่ไก่แต่ละหม่องอาจจะราคาบ่เท่ากันครับ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายครับคือไข่เจียวทั่วไปนี่แหละครับ มื้อนี้ผมใส่ผงนัวแล้วก็รสดี แล้วก็ บักนาวแล้วก็พริกไทยครับ ใครจะใส่นมสดไปก็ได้ครับ นี่ครับมันจะยากแน่ขั้นตอนการม้วนนี่แหละครับ ถ้ามีตะหลิวสองอัน ม้วนจะม้วนได้ง่ายกว่านี้ครับ เกาะกระแสไข่เจียวปูครับช่วงนี้ เสร็จแล้วครับนี่ มื้อวานอาจจะติดไหม้ไปหน่อยหนึ่งมื้อนี้ สีสันถือว่าใช้ได้เลยครับ เสร็จแล้วผมก็จะมาเฮ็ดข้าวผัดปู ข้าวผัดนี่ถ้าใส่เป็นกระทะเหล็กเฮ็ดมันจะ มีกลิ่นหอมของกระทะได้ดีครับ กระเทียมบดหนึ่งช้อนครับมื้อนี้ผมใส่เป็นกระเทียมบด ถ้าไผคิดจะลองเฮ็ดข้าวผัดเบิ่งนี่แนะนำว่า ก่อนจะผัดนี่ให้วอร์มกระทะให้มันร้อนก่อนครับ มันจะบ่ได้ติดกระทะครับ เวลาผัดออกมามันจะสวยงามครับ ข้าวที่ผมใส่มื้อนี้เป็นข้าวหอมมะลิครับข้าวซื้อเพิ่นครับ สองถุง เลือกเอาร้านที่หุง แบบเรียงเม็ดบ่แฉะครับ เวลาผัดออกมาจะได้สวยงามครับ ผัดแบบเคลือบไข่เลยครับมื้อนี้ใส่ไข่หน่อยไปหน่อยหนึ่งครับ ใส่ไข่ไปสามฟองครับข้าวยี่สิบบาท ขั้นตอนนี้ผัดไปเรื่อยๆครับจนว่าไข่ของเราจะแห้ง จนว่าไข่ไอ้ข้าวเต้นระบำพู้นล่ะครับ ข้าวผัดของเราจะได้มีกลิ่นหอมของกระทะครับ ช่วงนี้ผมจะบ่เร่งไฟแรงปานใดครับ ใช้ไฟกลางๆครับ พอข้าว เริ่ม แห้งได้ที่จักหน่อยหนึ่งผมก็จะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยครับแล้วก็ รสดีครึ่งช้อน พ่อใหญ่ชูกะเอาครับมักรสชาติใด เอาตามชอบเลยครับแล้วก็น้ำตาลช้อนหนึ่งครับ ผัดส่วนผสมของเราให้เข้ากันครับ ใกล้จะได้แล้วครับข้าวเริ่มแห้งแล้วครับ แล้วผมจะ เติมซอสฝาเขียวลงไปจักหน่อยหนึ่งบางคนเพิ่นว่า ข้าวผัดปูนี่ผัดใส่แต่เกลือก็แซ่บแล้วเพิ่นว่า เนี่ยครับเนื้อปูส่วนที่เหลือ ประมาณหนึ่งขีดเนี่ยครับใส่ลงไปเลย ตามด้วยต้นหอมครับ พอใส่ต้นหอมลงไปแล้วผมจะ เร่งเป็นไฟแห้งไฟแห้งครับช่วงนี้ ข้าวผัดจะได้มีกลิ่นหอม ช่วงนี้ เม็ดข้าวเริ่มเต้นระบำ ระบำแล้วครับ ปอแปะปอแปะแล้วครับเนี่ย เสร็จเรียบร้อยหอมหอมมากเลยครับ เมนูนี้ ถือว่าเข้ากันดีเลยครับสองเมนูเนี่ย ถ้าเป็นร้านดังมิชลินเพิ่นจะขายเท่าใดเนาะสองเมนูนี่ สี่พันไม่ขายครับมื้อนี้ ขายเท่าใดดีครับพี่น้อง ได้สามจานครับ มื้อนี้ข้าวผัดมื้อนี้ นี่ครับ มากินนำกันครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมคือเก่าครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณครับข้าวผัดปูพร้อมรับประทานแล้วครับ ไข่เจียวปู ข้างในกันครับ
ทีหลังก็บอกแล้วว่าถ่าย
เนื้อปูวันนี้ไม่เป็นก้อนเท่าไหร่ โอ้โห เนื้อปูฉ่ำๆ กินกับข้าวผัดปู